สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 33 ในเทศกาลธรรมดานะครับ สัปดาห์ที่แล้วหญิงโง่5คนหญิงฉลาด5คนเป็นสัญลักษณ์ของการที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราต้องมีปีชาญาณเพราะหนึ่งในการที่เราเป็นคนที่มีปีชาญาณ คือการเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิตที่ดี คนไหนมีปีชาญาณแปลว่าคนนั้นเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิตที่ดี หนึ่งในนั้นก็คือการที่เรา รู้ว่าปลายทางเราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราเตรียมพร้อม เราไม่เหมือนหญิงโง่ที่ ไม่ได้เตรียมน้ำมันไปเพราะคิดว่าน้ำมันจะพอก็คือคนที่ใช้ข้าวของเงินทองวัตถุในโลกนี้เลยคิดว่ามันพอจะให้เราเนี่ยไปถึงเมืองสวรรค์ แต่หญิง ฉลาด ได้เตรียมน้ำมันไปเพราะเขารู้ว่า ไม่พอแล้วสิ่งที่เขาเตรียมไปไม่ใช่ข้าวของเงินทองวัตถุแต่ว่ากลายเป็นความเชื่อความหวังความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า หญิง5คนนี้ถือว่าเป็นคนฉลาดที่มีปีชาญาณ มาถึงสัปดาห์นี้ พระศาสนจักรก็เลยยังพูดเรื่องปีชาญาณต่อนะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้รู้ตัวเพราะว่าเราใกล้จะจบปีพิธีกรรมเหมือนคล้ายๆว่าเตือนเราว่าเราจะจบชีวิตในโลกนี้อย่าดำเนินชีวิตแบบคนที่คิดไม่เป็นอย่าดำเนินชีวิตแบบคนที่ไม่มีปีชาญาณ สามีก็สรรเสริญเธอด้วยพูดว่าสตรีจำนวนมากมายเคยทำกิจการดีเลิศแต่เธอดีเลิศยิ่งกว่าทุกคน นี่เป็นหัวข้อที่พ่อนำมาสำหรับบทพระคัมภีร์3บทที่เราจะไปวัดฟัง พระคัมภีร์ในมิสซานะครับ คนที่มีปีชาญาณคือคนที่ได้พบปะกับสิ่งดีในชีวิต แม้ยามที่เขาจะแต่งงานเลือกคู่ชีวิตเขาก็จะเลือกได้คู่ชีวิตที่ดี ถ้าหากสมมุติว่าปีชาญาณแปลว่าความเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิตที่ดี ดำเนินชีวิตแล้วราบรื่น การที่เรามีชีวิตแล้วเราได้พบคนดีในชีวิตเป็นคู่ชีวิตก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราแสดงว่าเรามีปีชาญาณ เพราะฉะนั้นบทอ่านที่1หนังสือสุภาษิตวันนี้อยู่ในหมวดหนังสือปีชาญาณนะครับบทอ่านที่1นำมาจากหนังสือสุภาษิต เป็นการรวบรวม ทัศนคติคำสอนของบรรพบุรุษของประชากรของพระเป็นเจ้าที่เขาเชื่อในพระเป็นเจ้าแล้วเขามีคำสั่งสอนลูกหลานอย่างไรเขาก็รวบรวมเป็นหนังสือสุภาษิตส่งต่อให้ลูกหลานนะครับ ก็เลยอยู่ในหมวดปีชาญาณหนังสือสุภาษิตนะครับ แล้วตอนหนึ่งที่เราไปวัดวันนี้จะมีการอ่านหนังสือสุภาษิตเล่มนี้นะครับบอกว่าใครจะพบภรรยาที่มีคุณธรรมได้เธอประเสริฐยิ่งกว่าไข่มุก ปีชาญาณแปลว่าความเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิตที่ดี ดังนั้นคนที่มีปีชาญาณจึงรวมถึงคนที่ได้พบคนดีในการดำเนินชีวิตร่วมกันด้วย ในหนังสือสุภาษิตวันนี้เสนอคุณธรรมของภรรยาที่ดีที่มาร่วมชีวิตกับเขาคนนั้นที่มีปีชาญาณ แม้จะเป็นคุณธรรมของภรรยาที่ดีตามค่านิยมของคนโบราณแต่เราก็จับได้ว่านั่นเป็นคุณธรรมพื้นฐานของภรรยาที่ดีพึงมีต่อครอบครัว คือ จิตใจของสามีวางใจในเธอเขาไม่ขาดกำไรเธอทำให้เขามีความสุขไม่ก่อความทุกข์ให้เขาเลยตลอดชีวิตของเธอ ไม่ขาดกำไรในที่นี้มีความหมายว่าคนที่มีภรรยาที่ดีภรรยาที่ดีจะช่วยหนุนเสริมส่งทำให้ครอบครัวดำเนินกิจการต่างๆก้าวหน้าเพิ่มพูนไม่ล้างผลาญหรือสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายจนครอบครัวต้องยากจน เนื่องจากโลกของคนโบราณผู้ชายเป็นหลัก ผู้หญิงโดยเฉพาะโลกทางตะวันออกเป็นชนชั้นสองอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน อยู่แต่ในครัวไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้ต้องอาศัยสามีจึงจะมีฐานะในสังคม แต่ก็เป็นรองจากสามีเสมอ ดังนั้นเราจึงไม่ต้องมาตั้งคำถามว่าทำไมไม่เขียนในทำนองผู้หญิงได้พบสามีที่ดีประเสริฐยิ่งกว่าไข่มุกบ้าง แต่เมื่อเราอ่านกันในเวลาปัจจุบันเราสามารถตีความได้ทั้งสองทางไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเมื่อเราเป็นคนดีมีปีชาญาณในการดำเนินชีวิตเราก็จะได้พบคนดีเป็นคู่ชีวิต หนังสือสุภาษิตเป็นหนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมอยู่ในหมวดปีชาญาณ เขียนก่อนพระเยซูเจ้าประสูติราว300ปีนะครับสุภาษิตเขียนก่อนที่พระเยซูเจ้าจะประสูติมา300ปี ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่ปรัชญากรีกเป็นที่นิยมในสังคม และหมู่เยาวชน ชาวยิวไม่ได้ต่อต้านพวกเขาเพียงแต่บอกลูกหลานว่าบรรพบุรุษที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าของชาติเรามีคำสอนและคุณธรรมสูงส่งกว่าโดยเฉพาะในแง่ศีลธรรม และไม่ว่าปรัชญากรีกจะเชิดชูสติปัญญาหลักเหตุผลตรรกวิทยาวิทยาการน่าสนใจแค่ไหน ก็เป็นสติปัญญาเพียงระดับมนุษย์ ยังไม่ใช่สติปัญญาและปีชาญาณอีกระดับหนึ่งซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้าที่ช่วยให้คนมีสติปัญญาแล้วยังดำเนินชีวิตได้ราบรื่น แต่เราต้องวอนขอจากพระเจ้า มีใจใฝ่ฝันหา แล้วพระเจ้าจะประทานให้ เนื้อหาที่เราอ่านกันในวันอาทิตย์นี้เป็นตอนสุดท้ายของหนังสือสุภาษิต บทสุดท้ายแล้วครับเขียนเป็นกลบท คุณธรรมทุกประการของภรรยาที่ดีขึ้นต้นด้วยอักษรแต่ละตัวในภาษาฮีบรูตามลำดับ เราก็ไม่รู้จักภาษาฮีบรูนะครับแต่สมมุติเปรียบเทียบกับภาษาไทยกขคง อักษรเนี่ย ทุกตอนที่พูดถึงคุณธรรมของภรรยาจะขึ้นต้นด้วยอักษร ทีละตัวทีละตัวเรียงลำดับไปนะครับแล้วก็ อักษรในภาษาฮีบรูมี26ตัวก็มี26ข้อนะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นเนื้อหาและวิธีเขียนบทนี้ถ้าไม่ดีจริงคงไม่ได้นำมาปิดท้ายหนังสือสุภาษิตอันเป็นการประกาศภูมิปัญญา ปีชาญาณของประชากรของพระเป็นเจ้า ต้องไปอ่านหนังสือสุภาษิตบทที่31ข้อ10ถึง31ส่วนตัวแล้วพ่อชอบข้อที่25นะครับข้อ25บอกว่าเธอมีกำลังและความสง่างามเป็นอาภรณ์ยิ้มรับอนาคตอยู่เสมอ แม้จะเอามาให้อ่านไม่หมดแต่วิธีอธิบายภรรยาที่ดีนั้นก็เป็นศิลปะและเป็นกวีอย่างมาก เดี๋ยวเรา จะมาอ่านกันว่าเราไปวัดวันนี้เขาตัด บทที่31ตอนไหนมาให้เราอ่านบุคลิกลักษณะของภรรยาที่ดีพบกันช่วงที่2ครับ
ใครจะรักลูกมากเท่าผู้เป็นแม่ ใครจะดูแลแม่และลูกได้ดีเท่าผู้เป็นพ่อ และอะไรจะร้อยใจให้อิ่มสุขได้เท่าลูก โลกนี้มีเด็กเกิดวันละนับหมื่นนับแสนคน ถ้าพวกเขาไม่ได้เติบโตด้วยความรักของพ่อแม่ ก็จะเป็นสมาชิกที่สร้างปัญหาแก่สังคมในอนาคต และโลกจะมีสันติสุขได้อย่างไร พ่อแม่ลูก ความภาคภูมิใจและภาระที่ไม่มีใครทำแทนได้ สถาบันที่พัฒนาชีวิตและสังคม ด้วยความห่วงใยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
ต้องบอกกันก่อนนะครับเมื่อกี้ในช่วงที่หนึ่งพ่อบอกว่าคนที่มีปีชาญาณจึงรวมถึงคนที่ได้พบคนดีในการดำเนิน ชีวิตร่วมกันด้วย คนดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ ดีเลิศพร้อมทุกประการนะครับไม่ได้หมายถึงคนที่ perfect ไม่ใช่อย่างนั้น คนที่มีปรีชาญาณจึงรวมถึงคนที่ได้พบคนดีในการดำเนินชีวิต ร่วมกันด้วย เพราะฉะนั้นคนดีในที่นี้คือคนที่เหมาะสมกับชีวิตและก็ส่งเสริมกันและกัน เป็นคนที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ย ดำเนินชีวิตแล้ว ราบรื่นอย่างดีมีปรีชาญาณถ้าเรามีปรีชาญาณเราก็จะเจอคนแบบนี้เป็นคู่ชีวิตด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เรามีปรีชาญาณ ตอนนี้เมื่อกี้ในตอนที่หนึ่งเรากำลังค้างกันอยู่ที่ว่าเราวันนี้ไปวัด เขาจะเอาสุภาษิตบทที่31ที่พ่อบอกว่าเป็นบทสุดท้ายเขียนด้วยวิธีเขียนแบบกลบท กลบทคือเอาอักษรแต่ละตัวในภาษาฮีบรูมาขึ้นต้นแต่ละตอนแต่ละตอนที่เขาต้องการอธิบาย บุคลิกลักษณะที่ดีของภรรยานะครับก็เขียนเป็นศิลปะหรือบทกวีอย่างมากเริ่มต้นจากการใส่ใจรายละเอียดพื้นบ้านของคนตะวันออกกลางและเล่าถึงคุณธรรมในชีวิตแม่บ้านหรือภรรยาที่เอาใจใส่ชีวิตคนในครอบครัว และสรุปให้เห็นว่าภรรยาที่แท้จริงไม่ใช่พิจารณาเพียงแค่ภายนอกเพราะในตอนนี้เขาจะจบลงตรงที่ว่า เสน่ห์เป็นของหลอกลวง ความสวยงามก็ไม่จีรังยั่งยืนแต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้าได้รับคำสรรเสริญ จงให้เธอได้รับผลจากมือของเธอ การงานของเธอจงสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง อันนี้ลองฟัง บทอ่านที่เราจะไปวัดแล้วเขาอ่านให้เราฟังนะครับ ใครจะพบภรรยาที่มีคุณธรรมได้ เธอประเสริฐยิ่งกว่าไข่มุกยิ่งนัก จิตใจของสามีก็วางใจเธอ เขาจะไม่ขาดกำไร เธอทำให้เขามีความสุขไม่ก่อความทุกข์ให้เขาเลยตลอดชีวิต ของเธอ เธอไปหาขนแกะและป่านมาทอเป็นผืนผ้าด้วยมืออย่างเต็มใจ เธอยื่นมือจับในปั่นได้ นิ้วมือของเธอหมุนเครื่องกรอได้ เธอเหยียดมือช่วยเหลือคนยากจน ยื่นมือช่วยเหลือคนขัดสน เสน่ห์เป็นสิ่งหลอกลวงความสวยงามก็ไม่จีรังยั่งยืนแต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้าสมควรได้รับคำสรรเสริญ จงให้เธอได้รับผลจากมือของเธอ การงานของเธอจงสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง เราก็รู้อยู่แล้วว่า ผู้หญิงในสังคมชาวยิวนั้นไม่มีที่ทางจะให้ไปแสดงความสามารถไม่มี ที่ทางจะไปสังสรรค์กับเพื่อนๆไปแสดงตัวไปใช้ความสามารถอะไรได้แต่อยู่ในครอบครัวทำกับข้าวดูแลครอบครัว แต่ บทความนี้จบลงตรงที่ว่าเวลาจะสรรเสริญผู้หญิงที่เป็นภรรยาที่ดี ของคนที่มีปรีชาญาณไปสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง ในที่สาธารณะ ทีนี้เราจะมาดูพระวรสารในบุญมัทธิวในวันนี้นะครับ มีลักษณะแฝงเรื่องปรีชาญาณเอาไว้ ดูเหมือนคนที่เอาเงินไปฝังดินไว้จะมีเหตุผลรอบคอบพระเยซูเจ้าทรงเล่านิทานเปรียบเทียบว่านายเดินทางไปแดนไกล แล้วก็เรียกคนใช้มา3คนมอบเงินให้ไม่เท่ากัน แล้วก็ให้ทุกคนนะเอาไป ดูแล นายกลับมาก็เรียกคนใช้ทั้ง3คนมานะครับคนแรกก็บอกว่านี่ครับนายให้ผมเท่านี้ผมไปทำกำไรได้อีกเท่านี้นายก็ชื่นชมคนที่สองก็เช่นกันได้น้อยกว่าคนแรกก็บอกว่านี่ครับนายให้ผมเท่านี้ผมก็ไปทำประโยชน์เอาผลที่ได้กำไรมาคืน ส่วนคนที่สาม ได้น้อยที่สุดแต่น้อยที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีไหวพริบ เอาเงินนี่ไปฝังดินไว้แล้วพอนายกลับมาก็หาเหตุผล108บอกว่านายเป็นคนที่เคร่งครัดผมก็กลัวนายผมก็เลยเอาเงินไปฝังดินไว้ นายขอรับข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนเข้มงวดเก็บเกี่ยวในที่ที่ไม่ได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ามีความกลัวจึงนำเงินของท่านไปฝังดินซ่อนไว้ นี่คือเงินของท่าน เหตุผลที่คิดว่าตนฉลาดรอบคอบเป็นเหตุผลของคนขี้เกียจ และตีความเข้าข้างความปลอดภัยสะดวกสบายของตนเองจึงถูกนายตำหนิและลงโทษ ความฉลาดของคนในโลกจะเป็นเพียงความฉลาดระดับมนุษย์ พระคัมภีร์และหนังสือสุภาษิตเข้าใจตั้งแต่โบราณแล้วว่าเราทุกคนต้องแสวงหาความฉลาดแบบที่ให้พระเจ้าทรงนำทางปรีชาญาณ จึงเป็นของผู้คนที่ฝึกฝนถ่อมตนและยำเกรงพระเจ้า คุกเข่าลงวอนขอปรีชาญาณจากพระเจ้าจึงจะได้รับ ผู้ประสบความสำเร็จต้องเริ่มต้นจากการไม่ไว้ใจในความเก่งกาจของมนุษย์ที่มีอยู่ในตนเอง แต่วอนขอปรีชาญาณซึ่งเป็นเหมือนเพื่อนผู้ให้คำแนะนำปรึกษาในทุกกิจการของชีวิต ปรีชาญาณยังมีลักษณะคล้ายๆกับดลใจหรือนำเราให้เข้าไปพบไปกระทำสิ่งดีในเวลานั้นเลย อุปมาของพระเยซูเจ้าเรื่องนี้จบลงตรงที่นายริบเงินที่ให้คนใช้ขี้เกียจคนนี้ และนำไปให้คนที่มี10 ตะลัน จงนำเงิน1 ตะลันจากเขาไปให้ผู้ที่มี10 ตะลันเพราะผู้ที่มีมาก จะได้รับมากขึ้นและเขาจะมีเหลือเฟือ แต่ผู้ที่มีน้อยสิ่งเล็กน้อยที่เขามีก็จะถูกริบไปด้วย ส่วนผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์นี้จงนำไปทิ้งในที่มืดข้างนอก ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง ความหมายก็คือเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับต้นทุนชีวิตที่พระเจ้าประทานมาให้แม้อาจจะมีความสามารถไม่เท่ากัน แต่เราทุกคนก็ต้องพยายามใช้พระพรที่พระเจ้าประทานมาแก่เราให้บังเกิดผลในชีวิตอย่างเต็มที่ เมื่อเราใช้พระพรที่เรามีในชีวิตทำคุณประโยชน์เกิดผล ที่มีอยู่แล้วก็จะยิ่งเพิ่มพูน ส่วนผู้ที่นำพรสวรรค์ของตนไปทิ้งขว้างพรสวรรค์ที่ตนมีก็จะเหี่ยวเฉาไปคล้ายกับไปเพิ่มพูนให้กับคนที่ขยันทำคุณความดีฝึกฝนปรีชาญาณของตน เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
เราแต่ละคนเป็นความรักของพระเจ้า ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นการต่อเนื่องแห่งความรักและพระเมตตาของพระองค์ ธรรมชาติรอบข้างเราเป็นความรักของพระองค์ที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ และเพื่อนพี่น้องก็เป็นความรักของพระองค์ที่เราได้รับและต้องรักตอบ
เราจะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงใกล้จบปีพิธีกรรมนะครับสัปดาห์หน้าเป็น สัปดาห์ที่34สัปดาห์สุดท้ายของปีพิธีกรรมเพราะฉะนั้น การให้ความคิดเรื่องเกี่ยวกับปรีชาญาณจึงเตือนใจทุกคนว่าวันหนึ่งเราต้องจบชีวิตในโลกนี้ การคิดได้ว่าต้องจบชีวิตในโลกนี้แล้วปลายทางเราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือ ปรีชาญาณอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิต บทพระวรสารก็เลยเตือนใจเราว่าเราพระพรที่พระเป็นเจ้าให้เรามาเนี่ยเราเอาไปใช้ให้บังเกิดผลแค่ไหน อย่าหาเหตุผลเหมือนคนใช้ขี้เกียจคนนี้นะครับแล้วก็ไม่ทำอะไรให้เกิดประโยชน์จากเงินที่นายให้มาพระพรที่พระเป็นเจ้าให้เรามาบางทีเราก็เอาไปฝังดินไว้ ตอนนี้เราจะมาพิจารณาบทอ่านที่2นะครับจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเธสะโลนิกาฉบับที่1นะครับ สอนคริสตชนให้มีปรีชาญาณรู้จักคิดถึงวันเวลาที่โลกนี้จะจบลง หรือชีวิตของเราต้องจบลงสักวันหนึ่ง คนไตร่ตรองวันสุดท้ายของชีวิต ย่อมเป็นคนมีปรีชาญาณ เราใส่กุญแจบ้านทุกวันนานนับปีแต่ไม่มีขโมยเข้าบ้าน เราก็เลยเลิกใส่ ไอ้คืนที่เราไม่ใส่กุญแจคืนนั้นแหละครับที่โจรเข้าบ้านกวาดทรัพย์สินไปทันทีเลย นักบุญเปาโลจึงสอนคริสตชนให้เตรียมพร้อมทุกวัน ความตายนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนหญิงที่จะต้องคลอดบุตร เด็กต้องออกมา ไม่มีใครห้ามได้ ดังนั้นเราอย่าหลับไหลเหมือนคนอื่นจงตื่นเฝ้าอยู่เสมอและจงรู้จักประมาณตน คนที่มีปีชาญาณเท่านั้นจึงเป็นคนเตรียมพร้อมสิ้นใจในศีลในพรอย่างดี นักบุญเปาโลก็น่ารักนะครับ บอกกับคริสตชน เมืองเธสะโลนิกานะครับหรือว่าบอกกับพวกเราทุกคนบอกว่าไอ้ความตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้เราต้องไปพบพระเป็นเจ้าแล้วพระเป็นเจ้าต้องเสด็จมาในโลกนี้แต่ท่านน่ารักตรงที่ท่านเอาไปเปรียบกับ เด็กที่จะต้องเกิด แล้วเราก็ได้ยินข่าวบ่อยๆว่า มีตำรวจที่ช่วยทำคลอดผู้หญิงที่กำลังจะไปโรงพยาบาลแล้วเด็กต้องออกแล้วนะครับแล้วก็นั่งอยู่บนรถแท็กซี่แล้วก็ทำคลอดให้เด็กเกิดมาอย่างปลอดภัยหรือว่าอาจจะมีใครบางคนที่มีความสามารถช่วยเหลือให้ ผู้หญิงที่กำลังจะไปโรงพยาบาล เตรียมตัวคลอดเด็กได้คลอดเด็กขณะที่ไปไม่ถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยเราห้ามไม่ได้นะครับเรื่องการคลอด ของเด็กมาเปรียบเทียบน่ารักว่าความตายแล้วก็ การที่วันหนึ่งโลกนี้จบลงแล้วเราต้องไปพบองค์พระผู้เป็นเจ้านี่มันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นไปแล้วมันไม่มีใครห้ามได้ เพราะฉะนั้น นักบุญเปาโลก็เลยเตือนใจเราในสัปดาห์ที่ 33พ่อจะขออ่านหนังสือ จดหมายนักบุญเปาโลนะครับให้ท่านผู้ฟังได้ฟังสักเล็กน้อย พี่น้องทั้งหลายไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนบอกท่านเรื่องวันเวลาที่กำหนด ท่านรู้อยู่แล้วว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเหมือนขโมยที่มาตอนกลางคืน เมื่อใดที่กล่าวกันว่ามีสันติและความปลอดภัยแล้ว เมื่อนั้นความพินาศจะอุบัติแก่เขาโดยฉับพลัน เหมือนความเจ็บปวดของหญิงมีครรภ์และเขาจะหนีไม่พ้น ส่วนท่านพี่น้องทั้งหลายอย่าดำรงชีวิตในความมืด เพราะวันนั้นจะมาถึงโดยไม่รู้ตัวเหมือนขโมย ทุกท่านเป็นบุตรแห่งความสว่างและบุตรแห่งทิวาการ เราไม่ได้อยู่ฝ่ายราตรีกาลหรือความมืดดังนั้นเราอย่าหลับไหลเหมือนคนอื่นจงตื่นอยู่เสมอและจงรู้จักประมาณตน แต่นี้เราลองฟังบทที่31ของหนังสือสุภาษิตที่พ่อว่าเขียนเป็นกลบทนะครับ ใครจะพบภรรยาที่มีคุณธรรมได้เธอประเสริฐกว่าไข่มุกยิ่งนัก จิตใจของสามีก็วางใจเธอเขาจะไม่ขาดกำไร เธอทำให้เขามีความสุขไม่ก่อความทุกข์ให้เขาเลยตลอดชีวิตของเธอ เธอไปหาขนแกะและป่านมาทอเป็นผืนผ้าด้วยมืออย่างเต็มใจ เธอเป็นเหมือนเรือสินค้านำเสบียงอาหารมาจากแดนไกลเธอลุกขึ้นตั้งแต่ยังมืดอยู่จัดเตรียมอาหารให้ครอบครัวและสั่งงานต่างๆแก่หญิงรับใช้ เธอตรวจดูทุ่งนาแล้วซื้อไว้ด้วยผลงานจากน้ำมือของเธอและปลูกสวนองุ่น เธอคาดสะเอวทำงานอย่างแข็งขันแสดงกำลังแขนของเธอ เธอรู้ว่าธุรกิจของเธอได้กำไร ตะเกียงของเธอไม่ดับตลอดคืน เธอยื่นมือจับในปั่นได้ นิ้วมือของเธอหมุนเครื่องกรอได้ เธอเหยียดมือช่วยเหลือคนยากจน ยื่นมือช่วยเหลือคนขัดสน เมื่อหิมะตกเธอก็ไม่ต้องกังวลกับคนในครอบครัวเพราะทุกคนในบ้านสวมเสื้อผ้าสองชั้น เธอทำผ้าปูเตียงสำหรับตน เสื้อผ้าของเธอทำด้วยผ้าป่านเนื้อละเอียดและผ้าสีม่วงแดง สามีของเธอเป็นที่เคารพนับถือที่ประตูเมือง เมื่อเขานั่งอยู่ในหมู่ผู้อาวุโสของแผ่นดิน เธอทำเสื้อผ้าจากป่าเนื้อละเอียดเอาไว้ ขาย จัดส่งผ้าคาดสะเอวให้แก่พ่อค้า เธอมีกำลังและความสง่างามเป็นอาภรณ์ ยิ้มรับอนาคตอยู่เสมอ เธอพูดด้วยปีชาญาณพูดสั่งสอนด้วยความกรุณา เธอดูแลความเป็นอยู่ในบ้าน อาหารที่กินไม่ได้มาจากความเกียจคร้าน ลูกๆลุกขึ้นพูดชมเชยเธอสามีก็สรรเสริญเธอด้วย พูดว่า สตรีจำนวนมากเคยทำกิจการดีเลิศแต่เธอดีเลิศยิ่งกว่าทุกคน เสน่ห์เป็นสิ่งหลอกลวงความสวยงามก็ไม่จีรังยั่งยืน แต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้าสมควรได้รับคำสรรเสริญ จงให้เธอได้รับผลจากมือของเธอ การงานของเธอจงสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง สวัสดีครับ